สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Black Shark นะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนหน้าจอนะคะ กับเปลี่ยนแบตนะคะ อันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบตตัวเก่าของลูกค้านะคะ อันนี้เพิ่มแสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงหน้าจอได้นะคะ ต่อไปทัชสกรีนหน้าจอนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่ขึ้นจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดีพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า สองจุดศูนย์ นะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ แล้วก็จะเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ แล้วก็สัญญาณซิมให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องลูกค้าไม่มีถาซิมมานะคะ โอเค สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีด บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ลดเสียงได้เพิ่มเสียงได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนนิ้วใช้งานได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ นี่กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังเสียงซ่านะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงมีเสียงซ่านะคะ แล้วก็ ลำโพงล่างนะคะ
ซึ่งไอ้ศาสตราเนี่ยก็คืออาวุธในตำนานนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือเราจะได้ล่ามพิเศษมาด้วย
นี่ค่ะ ลำโพงล่างได้ยินนะคะ เรียบร้อยค่ะ